สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มঞากุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดเกี่ยวกับกยศ.นะครับ ได้ออก 8 มาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ได้ทำการปรับลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยนะครับ นายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.นะครับได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพของผู้กู้ยืมกองทุนนะครับ ได้มีมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่อยู่ในระหว่างการชำระหนี้ดังนี้นะครับข้อ1นะครับลดเบี้ยปรับจาก 7.5% เหลือ 0.5% นะครับเพื่อนๆ ในกรณีที่ผู้กู้ยืมยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดนะครับ กองทุนจะปรับลดเบี้ยปรับให้กับผู้กู้ยืมที่อยู่ในระหว่างการผ่อนชำระเงินกู้ยืมเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อนๆ จากอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี เป็นอัตราร้อยละ 0.5 ต่อปีนะครับ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะครับข้อ 2 ลดจำนวนหักเงินเดือนเหลือ 10 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ กองทุนจะปรับลดจำนวนเงินที่แจ้งให้หักในเงินเดือนเพื่อชำระเงินคืนกองทุนของผู้กู้ยืมทุกรายในกลุ่มของหน่วยงานเอกชนนะครับ จากจำนวนเงินที่เคยแจ้งหักนะครับ เป็นแจ้งให้นายจ้างหักเงินของผู้กู้ยืมทุกรายรายละ 10 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2563 นี้นะครับข้อ 3 ลดเบี้ยปรับ 80% สำหรับผู้กู้ยืมทุกกลุ่มนะครับที่ค้างชำระหนี้และปิดบัญชีในครั้งเดียว กรณีผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดี ติดต่อชำระหนี้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ กรณีผู้กู้ยืมถูกดำเนินคดี ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์กยศ.นะครับ โดยผู้กู้ยืมต้องชำระค่าทนายความและค่าลือชาธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นก่อนชำระหนี้ปิดบัญชีนะครับ โดยขยายระยะเวลาเดิมที่สิ้นสุดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นให้สิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2563 นี้นะครับ ข้อ 4 ลดเบี้ยปรับ 75% นะครับ เฉพาะผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้มีสถานะปกตินะครับ ไม่ค้างชำระโดยติดต่อชำระหนี้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อนๆ โดยให้ขยายระยะเวลาเดิมที่สิ้นสุดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 นะครับ เป็นให้สิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2563 นี้นะครับ ข้อ 5 พักชำระหนี้ให้แก่ผู้ยืมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2 ปีนะครับ ผู้กู้ยืมที่มีสถานะยังไม่ถูกดำเนินคดีและได้รับการผ่อนชำระหนี้ตามเงื่อนไข กรณีผู้ที่มีงวดชำระเป็นรายปีนะครับ ได้รับสิทธิ์ผ่อนผันการชำระหนี้งวดปี พ.ศ.
2563 เป็นเวลา 2 ปี นับตั้งแต่วันที่กองทุนอนุมัตินะครับเพื่อนๆ โดยผู้กู้ยืมจะกลับมาชำระหนี้งวดปีพ.ศ. 2563 นี้ ภายในวันที่ 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นี้นะครับ และงวดที่เหลือในปีถัดไปนะครับเพื่อนๆ ข้อ 6 นะครับ ผ่อนผันการชำระหนี้ในกรณีที่สถานการณ์ที่มีความจำเป็นสำหรับผู้กู้ยืมที่ครบกำหนดชำระหนี้นะครับ และไม่เป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ สามารถยื่นคำขอผ่อนผันและส่งเอกสารหลักฐานไม่น้อยกว่า 60 วัน ก่อนครบกำหนดวันชำระหนี้นะครับ ในวันที่ 5 กรกฎาคม ซึ่งเป็นไปตามประกาศของกองทุนเดิมนะครับที่มีอยู่แล้ว ดังนี้คือ กรณีผู้ที่กู้ยืมไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เกิน 8,000 บาทต่อเดือนนะครับ สามารถขอผ่อนผันได้ไม่เกิน 2 คราว คราวละไม่เกิน 1 ปี นับจากวันที่ได้รับอนุมัตินะครับเพื่อนๆ ซึ่งในช่วงเวลาที่ได้รับการผ่อนผัน ผู้กู้ยืมไม่ต้องชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ รวมถึงยกเว้นเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระหนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ได้รับการผ่อนผันด้วยนะครับเพื่อนๆ และในกรณีผู้กู้ยืมที่มีรายได้ถดถอยนะครับ สามารถขอผ่อนผันให้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ได้ตั้งแต่ 1.5 ถึง 2.5 เท่า ของระยะเวลาที่เหลืออยู่ตามสัญญากู้เดิมนะครับเพื่อนๆ โดยขึ้นอยู่กับมูลหนี้คงเหลือ การชำระเงินงวดสุดท้ายของผู้กู้ด้วยนะครับ ในการชำระเงินงวดสุดท้ายของผู้กู้ยืม ต้องมีอายุไม่เกิน 60 ปี และผู้กู้ยืมจะต้องทำบันทึกข้อตกลงกับกองทุนนะครับ เพื่อนำยอดหนี้คงเหลือมาคำนวณใหม่ และเฉลี่ยให้ชำระในแต่ละเดือนเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ ภายในระยะเวลาที่ได้รับการผ่อนผันนะครับ ข้อ 7 งดการขายทอดตลาดสำหรับผู้กู้ยืมและหรือผู้ค้ำประกันนะครับ ที่กองทุนได้ทำการยึดทรัพย์ไว้ทุกราย และขณะนี้อยู่ระหว่างในขั้นตอนการขายทอดตลาด กองทุนจะยื่นคำร้องของงดการขายทอดตลาดทุกรายไปเลยนะครับ จนถึงสิ้นปีพ.ศ. 2563 นี้นะครับ โดยจะต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้กู้ยืม และหรือผู้ค้ำประกันที่ถูกยึดทรัพย์นะครับ รวมทั้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น ผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วม ผู้รับจำนองที่ดินที่ยึดไว้นะครับ ถ้ามีนะครับเพื่อนๆ และข้อ 8 นะครับ ชะลอการบังคับคดีสำหรับผู้กู้ยืม และหรือผู้ค้ำประกันทุกคดี กองทุนจะชะลอการบังคับคดีไว้นะครับเพื่อนๆ ยกเว้นกรณีที่คดีใกล้ขาดอายุความนะครับ กองทุนจำเป็นต้องดำเนินการบังคับคดีตามกฎหมาย แต่จะงดการขายทอดตลาดเอาไว้นะครับ ผู้ที่กู้ยืมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ www.studentloan.or.th นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ